มาดูกันว่า จุดจบในอนาคตของคุณน่ะจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้คุณกับเขาได้ห่างกันไปแล้วจบกันไปแล้ว แล้วจริงๆแล้วสถานการณ์ต่อไปอ่ะ มันจะจบลงยังไง จะจบกันจริงๆไหมมาดูกันว่าคุณกับเขามีโอกาสจะจบกันจริงๆไหม มันเป็นสถานการณ์ที่ รู้สึกว่ามีความกังวลคิดมากคิดเยอะเหมือนจะไม่อยากไปต่อแล้วอะ ในความสัมพันธ์นะนี่ในความสัมพันธ์อะ เหมือนเขาอยากอยู่นิ่งๆยังไม่อยากทำอะไรเหมือนเขารู้สึกเบื่อกับความสัมพันธ์ รู้สึกมีความคิดมากกังวลอะไม่อยากทำอะไรเลยต้องนั่งนิ่งๆเพราะว่ายังตัดสินใจอะไรไม่ได้ไม่รู้ว่าจะกลับมาดีไหมหรือจะทำอะไร แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ เขาอ่ะก็ยังมั่นคงอยู่ที่คุณ ยังรักและเป็นห่วงคุณอยู่เสมอ ยังมั่นคงอยู่ที่คุณ เหมือนถ้าเขาถามว่าเขาจะลืมคุณได้ไหมก็ยังไม่ได้การที่ห่างไปเนี่ย เขาลืมคุณไม่ได้หรอกเขาอาจจะบล็อกคุณก็ได้บล็อกคุณทุกทางเลย บล็อกคุณไม่ให้คุณติดต่อเขา แต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็คิดมากคิดเยอะเหมือนกัน คิดถึงคุณอ่ะ ยังรักเป็นห่วงคุณเสมอ เขาคิดว่าการที่เขาอ่ะ ตัดสินใจเดินออกมา มันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาอ่ะ เป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามอ่ะ เขาก็คิดว่าการที่เดินออกมา มันดีที่สุดแล้วคุณกับเขาอาจจะแบบมีปัญหากันมาสักระยะหนึ่งแหละแต่ว่า ปัญหานั้นมันก็ไม่สามารถแก้ได้สักทีอ่ะเขาเลยต้องจำเป็นต้องเดินออกไป เลยเลือกทำนิ่งๆและต้องเดินออกไปนะตอนเนี้ย แล้วความรู้สึกของเขาอ่ะ คิดที่จะอยากมาหาคุณบ้างไหมมาดูกัน อยากกลับมาบ้างไหม เขาอ่ะอยากกลับมาหาคุณ อยากเข้ามาช่วยเหลือคุณ บางคน คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินเนาะ หรือบางคนอาจจะแบบ ไม่มีปัญหาก็ได้เป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่ง มีเสน่ห์ด้วยเนี่ยเป็นคนทำงานหาเงินเก่งมีเสน่ห์ดูแลตัวเองได้ ใครๆก็เข้ามาหาคุณเยอะแยะเพราะคุณเป็นคนเก่งดูดีมีเสน่ห์ดูแลตัวเองดีมากๆเลย และเขาคนนั้นนะก็อยากกลับมาดูแลคุณด้วยเช่นกัน อยากมาดูแลคุณ อยากมา support คุณให้แบบให้มันดีขึ้น อยากมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันอาจจะเป็นความรักที่เท่าเทียมกันอ่ะอาจจะมา ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ่ะเขาอยากกลับมา กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ที่ดีขึ้นเป็นการสานสัมพันธ์ที่พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกระดับที่มั่นคงเลย อันนี้คือการเริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม คุณคือที่สุดสำหรับเขานะตอนนี้แต่ณตอนเนี้ย เหมือนเขาขอเวลาตัดสินใจก่อนกำลังคิดอยู่ตัดสินใจอยู่ตัดสินใจได้เมื่อไหร่เขาจะมาต้องให้เวลาเขาสักระยะหนึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัดสินใจอยู่ ว่าจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้จะกลับมาดีไหมถ้ากลับมาจะเป็นยังไงจะสามารถพัฒนากันได้ไหมแบบเนี้ย มาดูกันว่า แล้วเขามีโอกาสที่จะได้กลับมาจริงๆไหม เขาอ่ะจะกลับมาแน่นอน กลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่ที่ดีขึ้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสานสัมพันธ์และพัฒนาความสัมพันธ์ความรักครั้งเนี้ยให้มันดียิ่งขึ้น ต่างฝ่ายต่างแบบ อยากกลับมา ต่างฝ่ายต่างพัฒนาตัวเองให้มันเป็นความรักที่ดีขึ้น และถ้ามีการกลับมาเจอกันอีกครั้งต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกแบบ ดีใจมากที่ได้กลับมาอีกครั้งอ่ะและก็พร้อมที่จะ แบบ พัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อไปเรื่อยๆและเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงด้วยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่หวือหวาเป็นความสัมพันธ์ที่เรียบๆง่ายๆแต่มั่นคง เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง เป็นความรักที่มั่นคงและรักกันยาวนานอ่ะ อันเนี้ยเขายังรักคุณนะ ยังรักคุณยังรู้สึกดีกับคุณ เขาอ่ะจะเข้ามาเอาชนะใจคุณให้ได้ณตอนนี้เหมือนเขาไม่รู้หรอกว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมหรืออะไรอ่ะแต่เขาอ่ะ ถ้าคุณอ่ะยังไม่ให้โอกาสเขาหรือยังไงเขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้เลยเพราะเขายังรักคุณมากๆเลยเขาคิดนะว่า สิ่งที่คุณกับเขาอ่ะได้เจอกันอ่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเรื่องธรรมดามันต้องมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันและยังไม่สามารถลืมกันได้เขาอ่ะยังนึกถึงคุณตลอดนะระหว่างที่ห่างกันไปอ่ะ แล้วเขาก็อยากที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจอ่ะ อาจจะเป็นแบบการพัฒนาแบบช้าๆแต่ว่ามั่นคงแน่นอน ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยยังไม่จบหรอก เขายังรักและคิดถึงคุณถ้าคุณยังรอเขาอ่ะ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณแน่นอน เพราะว่าคุณยังรักเขาเขาก็ยังรักคุณแล้วความคิดของคุณกับเขาอ่ะ เหมือนแบบ อยากกลับมาเจอกันอีกครั้งและมีการเปลี่ยนแปลงที่พัฒนา ต่างฝ่ายต่างพัฒนาเพื่อที่จะปรับตัวเองเข้าหากันและเป็นความรักที่มั่นคงขึ้นด้วย และเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ ที่ดีอ่ะเป็นการที่ต่างฝ่ายต่างพัฒนาตัวเองเพื่อกันและกัน ให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ในอนาคตและอยู่กันได้ไปยาวๆค่ะ มันไม่มีแบบ ที่จะจบกันแน่นอน เพราะว่ามันยังมีอะไรที่ผูกพันกันที่จะต้องวนกลับมาหากันอยู่ เพราะต่างฝ่ายต่างยังรักกัน เนี่ยมันจะมีการกลับมา แต่อาจต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งให้เขาได้คิดและตัดสินใจก่อนเขาอาจจะตัดสินใจช้าสักนิดนึงแต่เขา ตัดสินใจได้เมื่อไหร่เขาจะกลับมา ก็จะประมาณนี้ค่ะ